เห็นนะ เห็นทำหน้าทำตา
ใครพูดใคร
เนี่ยมายืนอยู่ตรงเนี้ย
พอเขาขายของอ่ะ ก็แบบ
ไม่ได้ใคร
แถวเนี้ย แถวเนี้ย
ทำความเท็จเข้าสู่ระบบ
เดี๋ยวก็ไปตัดอยู่แล้วแหละ อ่ะสวัสดีจ้า
อ่า
สวัสดีจ้า
สรุปมายืนตรงเนี้ยรู้ยังว่าตัวเองเชียร์ทีมอะไรเนี่ย เลือกยัง
แมนยู แต่ว่าไม่ได้ดูบอลนานแล้วไง ปั้นก็เลยต้องเอ่อคือก็หาทีมใหม่เชียร์ไอ้นิวบอกอย่างนั้น แต่ที่จริงก็ชอบแมนแต่ที่จริงก็ชอบแมนยูแหละ
แน่ใจ
ใช่ เพราะว่าเอาจริงแต่ก่อนมันอยู่ในแพลตฟอร์มเดิมใช่ป่ะ
อ่า
มันมันดูมันดูยากคือ แต่ก่อนพ่อเขาติดไว้ข้างล่าง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็พอตอนนี้พ่อเขาพอมันเป็นกล่องแล้วอ่ะ มันก็ไม่ต้องเสียรายเดือนแพงไง
อ่า
แต่ตอนนี้กลับมานี้แล้วเพราะมันถูกไง
อ่ะแล้วกลับมาคราวนี้เชียร์อะไรลูกลูกการเนี้ยจะเชียร์ทีมอะไร
ใช่ไหม ฮะ ฤดูกาลนี้เหรอ
อ่าอ่ะตอบดีๆนะพี่ออฟฟังอยู่
แม่ เดี๋ยว แมนยู
เออ
แมนยู
ลองออก
โอลงอก
อ่ะ พูดถึงคนที่มีความรักดีกว่า
จ้ะ ครับ
เออ
จริงหรือเปล่า
จริงตอนนี้ถ่ายโพลิสจับขโมยอยู่
อ่ะ
อ่าโอเค
ตอบไม่ตรงคำถาม
คำถามไม่ตรงคำตอบ
คำถามว่ามีความรักจริงหรือ
คือ
เออ
เปล่า
อ่า
แล้วไอ้โปลิสจับขโมยก็เลยจับมาได้หนึ่งคน
ถ่ายโพลิสจับขโมยจับจับมาได้หนึ่งคน
เออ
จับหัวใจ
สวยไหม
พวกพี่พวกพี่รู้ป่ะ
มาได้
ผมไม่ค่อยอยากตอบ เพราะว่าเวลาผมไปไล่อ่านคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกสัมภาษณ์ไอ้นี่อีกแล้ว
เออ
ผู้หญิงคนนี้คือเหยื่อของไอ้ปั้นอีกแล้ว
เฮ้ย
เอ้
จริงเห
ย
เขาจะชอบพูดอย่างเงี้ย
รอ
ผมก็รู้สึกไม่ดีเออมันแบบผมรู้สึกไม่ดีว่าแบบเออปั้นเปลี่ยนแฟนบ่อยเหรอ
อ๋อมีคอมเมนต์มา
ก็
ก็บ่อยเลยนะ
ไม่ได้แล้ว
ว่าเอาจริงนะว่าคือเรื่องพวกเนี้ย บางทีเราบอกว่าจะไม่มี มันแต่ว่าเวลามันเดินทางเข้ามามันมันก็มาเองถูกป่ะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันแบบเอออะไรล่ะ มันก็แบบมันก็แบบเขาเรียกว่าเราก็ไม่รู้มันจะไปถึงตรงไหนอ่ะแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันแต่ว่าเอาจริงๆโฟกัสเรื่องงาน เพราะว่าปั้นไม่ได้ทำงานมาไม่ได้ถ่ายซีรีส์มา
อ่า
สองสาม ปีแล้ว ใช่ แล้วก็กลับมาทำงานก็เลยรู้สึก มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยตอนนี้ต้องกลับมาทำงานนะ ไม่ได้ตอบแบบดารานะตอบแบบจริง
อ่า
ๆเออ
คือคือทำไมถึงแบบ
ก็คือเป็นเรื่อง พรหมลิขิตใช่ไหมมันห้ามมันไม่ได้
ผมลิขิตจบไปแล้วที่พี่หน่องทำไง
ใช่
โอ้โห
คนละผมลิขิต
ไม่
เออ
ไม่แต่คือ
มันไม่ใช่พรหมลิขิตหรอก มันไม่ใช่ไม่มีอะไรเป็นพรหมลิขิตหรอก มันเป็นเราบันดาลทั้งนั้นแหละ
หรอเรากำหนด
เออถ้าเราไม่เดินไปทัก มันก็ไม่ต้องมันก็ไม่ได้คุยกันนึกออกป่ะ
แปลว่าคนนี้ไปทัก
มันทุกทุกคน
ไปจีบเขาก่อน
อะไรนะ
คนนี้ไปทัก
ไปทัก
แสดงว่าคนนี้เรา
เอ้าเราเป็นผู้ชาย
เออ
แน่แน่ผู้จัดการใส่หัวละมึงหัวอ่อนเหลือเกินเขาเขาเจาะมันก็ตอบไปเรื่อยอ่ะเดี๋ยวตอบเรื่องงาน
ไม่แต่ว่าโดยปกติมันก็ไม่คือเวลาเรามีความรัก
พวกพี่รู้ไหมผมตอบพวกพี่เนี่ยเพราะผมรู้ว่าพวกพี่อ่ะมาเนี่ยพวกพี่จะต้องเอาข้อมูลจากผมไป พวกพี่มาทำงาน ถ้าผมไม่ตอบหรือผมเบี่ยงประเด็นใช่ไหมพวกพี่ก็ไม่ได้งาน
อ่า
ผมก็พยายามตอบให้
อ่า
คนอื่นเนี่ยมันไม่อยู่แล้วนะ เนี่ยผมเอาจริง
อันนี้
ผมไม่อยู่ให้ตลอดถูกป่ะ
อันนี้
เนี่ยปั้นคนดี
เออ เออก็แต่ก็ต้องรักผมหน่อย
เออรักรัก
แล้วนี่ไง
รัก
ทุกคนรักปั้น
อ่ะขอตรงๆหน่อยเอาแบบเรียกสองนาทีพอ
อ๋ออ้อมอ้อมเอาตรงๆก็คุย คนเดียว แล้วก็ทำงาน
อ่า
แค่นั้น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตเมื่อกี้เราบอกว่ามีคนมาชอบมาเม้นเราว่าเราเป็นเหยื่อปั้นอยู่แล้วเรา
อ่ะแล้วให้ผมมีปัญหาคอมเมนต์อีกแล้ว
เอาเดี๋ยวก่อนก็ได้เอาเราเรา
ไม่
ไม่ปันเล่าเมื่อกี้ไง
รู้สึกไงบ้างเรารู้สึกว่าเออมีคนมา
อ๋อไม่คือที่จริงอ่ะมันไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกหรอกแต่ว่าเราก็พยายามจะเอ่อ อยากจะให้เขามองเราอีกมุมหนึ่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลุคเรามันเป็นอย่างนั้นมานานแล้วเราก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าอยู่มาถึงป่านนี้แล้วเนาะเราก็เข้าใจในเรื่องของคอมเมนต์ติชมทุกอย่างไม่ว่าจะด้านดีด้านไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยที่จริงทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านไม่ดีอ่ะมันก็เรียกได้ว่าเออเขายังให้ความสนใจเราอยู่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรว่าเขา
แต่โดยส่วนตัวเราไม่ใช่คนที่จะแบบขอโทษนะคือแบบมีความรักแล้วแบบอยาก
แบบ
อยากจบเร็วแล้วมีใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือถ้าเกิดตอนไม่มีความรักอ่ะ
อ่า
ชอบจบเร็ว ตอนไม่มีความรักใช่ไหมเอาที่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
โอ้ยเฮียไม่ได้
พูดอีกแล้ว
พูดเลยอ่ะ พี่ปั้นทำดีๆพี่ปั้นทำดี ไม่หมายถึงว่าไม่มีใครอยากที่แบบ
จะรักแล้วเลิกเออ
มีความรักแล้วเลิกหรอกใช่ไหม
อ๋อเอาไปตัดเอาไปตัดนะเอาไปตัดนะไม่มีหรอกไม่มี
เพราะอะไรคะ
ไม่มีหรอกไม่มีเขาไลฟ์ด้วย
ไลฟ์ไปแล้ว
เออ
ซวยละชิบหายละ
อ่ะก็คือโดยปกติเราไม่ใช่คนที่จะแบบว่าไม่ได้คบเพื่อรอว่า
ไม่มีหรอก ไม่เอาจริงถ้าถ้าปั้นอ่ะ
อืม
เอ่อลงรูปลงอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าปั้นตั้งใจ
อ่า
นึกออกป่ะแค่นั้นเลยแต่ถ้า ไอเรื่องป่าปลายอ่ะก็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 
มันเป็นปกติของมนุษย์
ก็เป็นปกติขอบคุณมากเลยเนี่ย
เออ
คือถ้าสถานะชัดเจน เราก็จะลงรูปว่าโอเค
เราก็จะเปิดตัว
เออใช่
เพื่อให้เกียรติเขา
ไม่ติด
ใช่ให้เกียรติด้วยมันก็เหมือนบล็อกตัวเองไปในตัวแล้ว
ด้วยเออ
พี่พี่พัดคอมเมนต์คอมเมนต์ที่เราเล่าอ่ะจริงๆมันส่งผลกระทบต่อผู้หญิงที่เราคุย
แต่ว่าคนเนี้ยคนเนี้ย
ที่จริงเอาจริงนะมันทุกอย่างมันส่งผลหมดบางทีเขาเข้าใจไม่เข้าใจมันเอาจริง ข้อมูลหรือคอมเมนต์หรือการติชมอ่ะมันมีผลต่อความรู้สึกของ ใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วไม่เป็นเราก็เขา
อืม
สำหรับทุกคนด้วยนะเราเราเราลองวัดจากตัวเองถ้าเราเจอคอมเมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยไอ้นี่มันอย่างนี้ไอ้นี่อย่างนี้แต่โชคดีว่าผมคนเราคน
เออ
คือผมก็เป็นคนเปิดเผย
อืม
ทุกคนรู้จักผมอยู่แล้วไม่ว่าจะพวกพี่เอ่อเพื่อนๆหรือคนในแวดวงในเพื่อนกันเองอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคนที่เดินเข้ามาหาเราอ่ะเขาต้องรู้จักเราประมาณหนึ่งว่าเราเป็นยังไงอะไรยังไงฉะนั้นผมว่า เขาโตแล้วอ่ะมันอยู่ที่การตัดสินใจของเขาด้วยว่าเขาเขาประเมินแล้วแหละว่าเออไอ้นี่มัน ไม่ได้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 กระเลวกระลาดอะไรขนาดนั้นเอออะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างคอมเมนต์
แล้วคนเนี้ย นานยัง
คนนี้นานยังก็พี่รู้นานยังอ่ะ
อ้าวแสดงว่า
พี่รู้ตอน
ถ้าพี่รู้ถ้าพี่รู้ไม่นานอ่ะมันก็ยังไม่นานครับ
ไม่ อ่ะก็ไม่หมายถึงว่ารู้ตอนลงรูปไง
อ๋อแต่ว่าผมไม่ไม่ผมรู้จักกันมานานแล้วครับรู้จักกันมานานแล้วครับแต่ว่าก็คือเพิ่งมาได้มีโอกาสได้คุยกันครับ
เออ อ่า เออ
ตอนตอนนี้สถานะใช้คำว่าคนคุย คนรู้ใจ
เอ่อเรียนเรียนรู้กันไปครับเรียนรู้กันไป
เรียนรู้กันไป
ผมไม่อยากจำกัดสถานะใช่ไหม
เรียนรู้คนเดียว
ใช่บางคนยังมีหลายความรู้สึก เธอเธอมาคุยกับฉันยังไงเธอเข้ากล้องเดี๋ยวนี้เลย เธอมาเป็นประเด็นกับฉัน
การนี้
เออฉันนี่
อุตส่าห์อ้อมบอกอุตส่าห์อ้อม
อ่า
เดียว
ใช่
เดียว
อ่า เอาจริงนะเรื่องผมเนี่ยมันไม่ได้ร้อนเท่าเรื่องอื่นเลย
อ่า
เออ
เธอมีเรื่องอื่นเลยเหรอ
ก็เรื่องอื่นที่มันเป็นข่าวอยู่บนโลกใบนี้
อ่ะเธอรู้เหรอ
โอ้ฉันติดตามผู้จัดการฉันสุดๆเหมือนกัน
อ๋อใส่ใจเหมือนกัน
เธอรู้จักเหรอ
ใส่ใจเหมือนกัน
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เธอเลิกแล้วใช่ไหมกี่บงกี่ใบอะไรอย่างเงี้ย
ใบอะไร
เธอมี
ถ้าใบมีแต่ไข่แบบไข่ไข่ดาวไข่เจียว
อันนี้คือตรงหรืออ้อม
อะไรนะ
อันนี้พูดตรงหรือพูดอ้อม
ไม่ได้พูดอ้อม เอาแล้วเจาะอีกแล้ว
อ่า
อ่า
ไม่มีเขาแบบ
มันจะ
จบปั้นปั้นจบไม่มีไม่มี
โลกใบเดียว
แต่ว่า
เอาแล้วพี่ฝน
ปั้น
แกนี่นะ
เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกอ่ะ
เออขอโทษครับ
อ่ะแต่ตอนนี้เรามีความสุขดีใช่ไหมเออ
มีความสุขดีผมจะผมจะงานเข้าเพราะพวกพี่แหละ
เอา
แกนั่นแหละค่ะ
สรุปว่าคนนี้ตั้งใจรัก
อ่า
ไม่ตอบทั้งนั้นไม่ตอบ
แล้วแล้วแล้วน้องผู้หญิงเขาโอเคใช่ไหมกับการที่ต้องตกเป็นข่าวมีคนแบบเปิดวาร์ปมีคนอยากรู้จัก
ผมไม่ผมไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไง
ไม่ใช่ก็
คาดหวังกับรักครั้งนี้อะไรบ้าง
ฮะคาดหวังว่าละครเนี่ยผมตั้งใจมาก
ให้นาน
พี่ผมจะกวนตีนพวกพี่แล้วนะ
อ๋อ
แต่พวกพี่ห้าม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
พวกพี่ห้ามโกรธผมนะ
ไม่ใช่แป๊บนึงนะพี่บ้าน
ไม่มีใครโกรธ
ไม่ใช่
อะไรพี่
เขาถามว่าคิดจะไปถึงแต่งเลยไหม
พี่พวกพี่ก็ถามคำถามนี้ตั้งแต่คนแรกที่ผมเปิดตัวนั่นแหละ
อ๋อมันเป็นเคสเหรอมันเป็นเคสเหรอ
เออแล้วพวกพี่ก็ถามต่อไปเรื่อยปั้นปั้นปั้นก็ตอบว่าปั้นตั้งใจนะปั้นตั้งใจแต่พอ
ไม่ก็อยากให้ปั้น
พอมันไม่เป็นอ่ะปั้นก็โดนโดนเขาด่า โดนคนดูเขาด่า
ไม่ไงเห็นปั้นมาเราก็อยากเห็นแบบปั้นมีความสุขเห็นปั้นแต่งงาน
อยากเห็นปั้น นะ ได้ไปให้ไปให้หมดนะ
ไปไหนไปไหน
เออ
ไป
ไปให้หมดนะ
ไปไหน
ถ้าพี่ปั้นเชิญอะไปหมด
เออ
เออ
แจกซองได้เลยแจกซองได้เลยนะจ่ายร้อยเดียว
เชิญเมื่อไหร่ล่ะ เออ
ใส่ซองเหรอ
เออเชิญเมื่อไหร่ก่อน
เออ
จะได้ตัดชุดรอ
อีกไม่ นานอีกนาน อีกนานเพราะยังต้องทำงานอีกหลายเรื่อง
อ๋อ
ตอนนี้ก็คือกลับมารับงานแล้ว
ชอบไหมมีหนวดชอบไหม
จ้า
ชอบแต่มีเจ้าของแล้วไงก็เลยไม่ชอบแล้ว
ชอบนะ ใช่
เออแต่มีเจ้าของแล้ว
เอาสถานะมันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแหละ
เนี่ย
เดี๋ยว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 
เนี่ยแกนั่นแหละ
ชอบพูดให้ตัวเอง
เออ
แล้วเดี๋ยวเขาเอาไปตัดแกได้ดิ
ไม่ถ้าอีกคนหนึ่งเข้าใจคือจบ
อ่าเขาเข้าใจไหมล่ะ
เออเขาก็จะนี่คืองานไง
เอาเป็นว่าตอนนี้
การมาสัมภาษณ์นี่ก็คืองานส่วนหนึ่งตอบตรงบ้างไม่ตรงบ้างแอบให้มันเป็นกระแสเล่น
อ่ะอยากเป็นกระแสอยากแต่งงานไหมครับตอนนี้
ไม่อยาก
อ๋อ
ที่คุยกันลงไปเนี่ยไม่ได้คบกันนะครับ
อ๋อ
ก็แค่ลงโปรโมทเฉยๆ
อันนี้มันทำอะไรอยู่เนี่ย อันนี้คืออะไร
เออพวกคุณพวกคุณ
แป๊บนึงนะ
อันนี้คือ
ต้องคุยกับใครวะเนี่ย
ไม่ไม่มีใครอยู่ให้พวกคุณสัมภาษณ์ใช่ไหม
มี
มี
ไม่ใช่นี่
เออ
เอาดิอยากแต่งงานไหม
รี request เรามาเลยว่าอยากสัมเรา
ใช่ไหม
เราสำคัญ
เออ
คือ
ตั้งแต่แรก
พี่รู้ป่ะบางอย่างพี่ไม่ต้องถามผมเลยพี่ดูจากใบหน้าผม
มันเป็นยังไง
ถ้าผมผมดูดีขึ้นนะ
ไม่ดี
อ่ะแปลว่าแปลว่าอะไรล่ะอะไรล่ะ
ก็หล่อขึ้นไง
น่าดูอมชมพู
เอออมชมพู
น่าดูอมชมพู
อะไรนะพี่
น่าดูอมชมพู
มีแฟนบ่อยหรือเปล่า
อ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้มีความสุขเนาะ
อืม
happy หัวใจ
happy
อ่ะอะไรนะเมื่อกี้บอกอะไรมีซีรีส์ใช่ไหมคุยเออเออแกกลับมาเรื่อง
กระชุ่มกระชวย
คุยเรื่องซีรีส์สิ
อ่ะมาคุยมีมี
เออเออ
ขายของแล้ว
ซีรีส์กลับมาเล่นซีรีส์ใช่ไหมเออเออเรื่องอะไรยังไงอะไร
จ้าจ้าจ้า โปลิสจับขโมย
เออ
ผมเล่นเป็นเสือโหย
เออ
แล้วก็มีสิงห์เหนือเสือใต้
เออ
เป็นน้องโอมกับน้องชิมอน
อ่า
ใช่ไหมเขาก็แบบโอ้โห ดังมากที่จีน ก็กะว่าเล่นเรื่องนี้จะเกาะกระแสน้องเข้าไปนั่นแหละ
งงงง
เออ ก็ว่าก็ว่าเออเผื่อแบบแม่จีนเขาจะมาตกบ่วงบ่วงเราบ้าง
เดี๋ยวแป๊บนะโอมกับ
โอมกับชิมอน เป็นไง
เจนเจนเจนต่างกันเหมือนกันนะ
เป็นไง แต่เล่นเป็นรุ่นเดียวกัน เอาไงอะ
อุ้ยจริงเหรอ
เอาไงอะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไอ้เจโถ
เฮ้ย
แต่ผมก็เด็กเจนนี้
เออ
อะโถ
แล้วฝึกพูดจีนหรือยัง
ฝึกฝึกพูดจีน
พูดพูดฝึกพูด
ลองพูดสิ
นี่ห้าวนี่ห้าว
เดี๋ยวไปฝึกกับไอเดี๋ยวฝึกกับโอม
เรา
เออ
เราจะเอาอะไรไปมัดใจแม่จีน
เออเออ
เอาอะไรมา คือในมุมในในทางบ้านจีนอาจจะไม่เคยเจอ
แบบนี้
อ่ารู้แบบนี้รู้แบบนี้เออเออเออ
ลุงอาจจะไม่เคยเจอลุงหนวด เพราะว่าใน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 บอกว่าพลิกคือเอาอย่างนี้ character นี้ผมไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนในชีวิต
เออ
คือมันเป็นเสือโหยที่มันมันถ้าไปดูเวอร์ชั่นของพี่ออฟสมัยก่อน มันก็จะเป็น feel นั้น แต่นี่มันเป็นเสือโหย สองพัน ยี่สิบห้า ใช่ เมื่อวานไปยิงกันอยู่กลางถนนแถว
เดี๋ยวนะได้ดูปีนี้ใช่ไหม
ได้ดูปี ต้อง น่าจะไม่ปีปลายปีก็ต้องปีหน้า ต้นปีหน้า
อ่า
ครับ
รอลุ้นเลย
แต่ว่าสนุกแน่ๆบู๊มันมากครับ
ในเรื่องก็คือหล่อมากถูกไหม
ในเรื่องไม่กล้าบอกว่าหล่อเพราะน้องสองคนก็หล่อมากเช่นกัน แต่ถามว่าน่าดูไหมน่าดูใช่ใช่
น่าดูมาก
และอันกิ๊กเลยอัน
โดยเฉพาะปั้นจัน
และอันกิ๊กเลยอันกิ๊ก
Ryan Ryan David David thank you help me help me you wanna join
เออ
เอลวี
with me you wanna join
ก็ส่งไปยังสัญญาณอย่างนี้ โอเค
อะไรจริงโอเค
ขอบคุณมากครับ
น้องน้องน้องขอสกู๊ปน้อง
ขอบคุณ
อ๋อ
ปอปอแป๊บนึง
อ่ะขอ
ให้เขาสามต่อเลยได้ไหม
เขาดึงไปไหมพี่ป้องต่อแยกไหม เออโอเคขอบคุณค่ะพี่ป้าน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ ครับ
ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเลย
พาดหัวไม่ถูกเลยป้าน
เบลขอรูปด้วยนะ
พี่ป้านนี่ด้วยนะหนึ่งสองอีกทีนะคะพี่ป้าน พี่ป้าน
ฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
หนึ่ง
พี่ปั้นกล้องนี้มา
ไม่ได้เลย ปั้นตาเหล่
พี่พี่พี่ปั้นฝั่งนี้อีกทีนะทีนะหนึ่งสองอีกทีนะอีกทีนะหนึ่งสองโอเค
หมวกสวยไหมไปซื้อได้นะ
ขอหน่อยดิขอฟรีได้ไหม
พี่ปั้นกล้องนี้ใหม่
แย่จะได้ว่า
Not for everyone ไปซื้อได้
ตาไม่ได้
ของเขาแหละ
พี่ปั้นขยับมาตรงนี้หน่อย หน้าแดงอ่ะ หน้ามันแดงแล้วแล้วถ่ายรูป
ทางไหน ทางไหนอ่ะ
หน้าหน้าแดง หน้ามันแดง